สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BNM Brief กับผมธนงขันทองครับ แม้ว่าเศรษฐกิจโลกยังคงเผชิญกับการระบาดของโควิด -19 อยู่ แต่ว่าการค้าขายของจีนนะครับยังคงเป็นไปได้ดีนะครับ โดยกรมศุลกากรของจีนล่าสุดนะครับรายงานว่าตัวเลขของการค้าระหว่างประเทศของจีนในช่วงครึ่งแรกของปีนี้นะครับเพิ่มขึ้น 27.1% เลยทีเดียว ถ้าเป็นตัวเลขกลมๆนะครับประมาณ 18.07 ล้านล้านหยวน หรือคิดเป็น US ดอลลาร์นะครับ 2.79 ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับ นอกจากนี้ทางกระทรวงพาณิชย์เองของจีนเองมีการทำ survey ผู้ส่งออกนะครับ เพื่อจะดูว่าการค้าขายระหว่างประเทศเป็นอย่างไรนะครับ ปรากฏว่า 40% ของผู้ตอบคำถามนะครับ บอกว่าออเดอร์เพิ่มขึ้นนะครับอย่างมีนัยยะสำคัญเลยทีเดียว สะท้อนให้เห็นว่า demand หรือว่าอุปสงค์นะครับของความต้องการสินค้าจากจีนต่างประเทศยังคงดีอยู่ และนอกจากนี้เองสินค้าของจีนก็มีความสามารถในการแข่งขันด้วยนะครับมิฉะนั้นจะขายของไม่ได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับผู้ส่งออกของจีนนะครับได้ตั้งประเด็นปัญหาหรือว่าอุปสรรค 4 ประการนะครับ ก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องค่าขนส่งสินค้านะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยที่จะมีประสิทธิภาพนะครับ รวมทั้งเรื่อง shipping cost ค่อนข้างจะสูงนะครับ ประการที่2นะครับค่าเงินหยวนยังคงมีความผันผวนอยู่ ประเด็นที่3นะครับเรื่องของราคาวัตถุดิบนะครับ ราคาพุ่งสูงขึ้นตามราคาของน้ำมันนะครับ และสุดท้ายนะครับเรื่องค่าแรงงานนะครับที่หลังจากที่เศรษฐกิจของจีนมีการพัฒนาก้าวหน้าขึ้น ค่าแรงก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวครับ ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียของฟอนไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Worldwide Application และอย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ